ถ้าไม่สามารถดำรงสติได้ตลอด มีสิ่งไหนทดแทนได้ไหมครับ
คนที่ไม่สามารถดำรงสติได้ตลอดเวลายินดีด้วยคือคนคือคุณคือคนธรรมดา <laughs> ซึ่งไม่ได้แปลกอะไร มันมีแค่เอาเป็นว่าตามตามความเชื่อแล้วกันเนาะแล้วแต่เชื่อก็คือคนที่สามารถดำรงสติได้ตลอดเวลาเราก็ได้ชื่อว่าเป็นพระอรหันต์ แค่นั้น
อ่ะเพราะฉะนั้นพี่อ่ะงั้นแอมแปลงคำถามให้ใหม่ ถ้าเป็นคนธรรมดามีสิ่งไหนทดแทนได้คะ
อืม ไปทดแทนอะไรอ่ะ ก็ได้แต่เขาเรียกว่าพยายามให้มันมีให้มากที่สุดก็แค่นั้น
อ่า
ทำไมจะต้องให้มัน complete ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยอ่ะ
อืมอืมอืม
แล้วก็แค่พยายามรักษาจิตรักษาใจ ให้มันเป็นปกติถ้าอยากหาหาอะไรมาแทนเนาะแล้วบอกว่ามีสติมีสติงงไหมบางทีงงนะไอ้คำง่ายๆแค่นี้บอกว่ามีสติดิ
งงงง ใช่ใช่
อะไรคือมีสติวะไม่เข้าใจขอให้มีสติ
เออบางทีแบบปั๊มปั๊มเปิดเปิดอยู่เอ้ยสติคืออะไรวะเดี๋ยวขอขอคิดแป๊บนึง
ถูกไหม
สติแตกแทน
อ่าเพราะฉะนั้นเอางี้เอาใหม่เราลองแปลงคำนี้นะให้ลองฟังนะว่าแทนที่จะบอกว่าให้มีสติลองแปลงเป็นคำว่าให้รักษากายกับใจให้เป็นปกติ
อ่าดีมาก
ได้ไหม ใจที่มันกำลังแบบโอ้โหร้อนรนหรือว่าเครียดหรือว่าเศร้าไม่ปกติถูกป่ะทำให้มันปกติ โอเคไหมหรือกายที่มันไม่ปกติอยู่ทำให้มันปกติ
โกรธโกรธอยู่ร่างกายสั่น
จึบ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 
ใจหัวใจเต้นแรง
ใช่ทำให้มันปกติ
อ่า
แค่นี้แหละรักษากายกับใจให้มันปกติแค่นี้ก็ถือว่าเป็นการดำรงรักษาสติอยู่กับกายกับใจที่ดีแล้ว
ใน